สวัสดีครับ
ครับ
เรามีรายการติดต่อกันหลายมือนะครับ เราต้องอาบน้ำแข็งกันหน่อยนะครับโอ้โห โอ้โห
ถุงว่ะ
เอานกอีก
สองถุงว่ะ
สองถุง
สองถุง
วันก่อนถุงแรก
โอ้ชอบมากครับโกคูชอบมากครับว่าแชมแชงมากหลายเลย โอ้สมุเคยแซ่บป่ะ เคยอยู่ป่ะ
บ้านบ้าน
บ้านบ้าน
ได้สองอาทิตย์
ของลุงน้ำแข็งนะครับจะเป็นยังไงครับมาดูกันนะครับ เย็นแล้วกันที่อุดรต้องครับกัน
บ้านผม
บ้านผมเย็นกว่าดันนั่นนะ ดูถุงที่สองครับ เอาถุงออกเถอะ ดำช่วงดีใจเลยเนาะดำ
ป้าดิ
แข็ง ลงแข็งแข็ง
ลงเลยวะ
ลงเลย แช่แข็งครับ ลงไปนอนครับนอนยาวไปเลยครับนอนลงไปเลยครับนอนไปเลย โอ้โห สบายมากครับ โอเคครับ
อะไรลงไป
สบาย สบายเลย นอนยาวนอนยาวเอาตัวแช่น้ำดี
ที่มีไข่ลง
นอนโคตรลงไปนะผมก็ครับ เรียกนิดหน่อยในท้องนอนโคตร โอ้โห
ต้องคนมันเป็น เป็นตั้งไหน
สบายสบาย
เย็นแล้ว
แฉบ
ไหนล่ะ
โอ้ยหัวหนูแบบ
พ่อเราสิกลับบ้านแล้วเดี๋ยวมันจะเก่ง
ไอ้ดำคนต่อไปนะครับ
แล้วมั่งนี่แล้วมั่งนี่บ้าง
เย็นดี อ่าคนต่อไป โอ้มิสเตอร์ดำลงไปเลย ลงไปเอาใจกันเลย
อุ้ยบัวลงไปก็เลย
ไอ้ดำไปก่อนไอ้ดำไปล้างตัวไอ้เร็วครับ
ลงไป ดำล้างตัวให้ครับล้างตัวให้
ดำ ไอ้ดำ
ดำน้ำมาอาบเทียครับดำอาบเทีย มือนี้เป็นมือแรกของกระหนาวมากครับโอ้โห นอนลงไปนอนลงไป
ล้างกับผมไหม
ขาขาวลงไป
ล้างผมไหม
สบาย ขา
เอาเย็นเย็นเย็น
เออลงไป แขนลงน้ำแขนลงน้ำ เอาน้ำใส่มัน
เออเออ พอแล้วพอแล้ว
เอาลงไปเอาขามัน นี่คือบ้านไหนจับขาขึ้น ลงไปเด้อ ขาขึ้น ลงไปดีๆมันเก็บ ลงไปดีมันเก็บขาเก็บยางลงไปดี ไป
ทำ
เร็วไกลเร็ว ลงไปคือเก่าเด้อเอาน้ำใส่น้ำใส่แม่
เดินอาบ
เปิดน้
น้ำใส่ก่อนปะน้ำใส่ตัวก่อน
ไอ้จอยครับไป ทำอะไรก็ชอบมากนะชอบมากหนึ่งนาทีครับเอาน้ำใส่นี่ โอ้โห มาลงไป เออลงไป ชอบมากครับดีใจมากครับ ร้องด้วยความดีใจครับ เออ เอาใส่เลยใส่ใส่เลย
พ่อเส้นน้ำอีกวะ
เออ เออเออโอ้มักลายเอ้ยเอาเลยเอาเลย
ไปแล้ว
เอา ไปที่ไปดีจ้าเร็ว อาบน้ำเร็ว
ทำกูอะไรเย็บกัน คือกันละ
เออ
แล้วคือกัน
มาที่บ้าน
เบิ่งไม่เคยแซมไม่
น้ำล้วนเลยได้ปะ
เออใส่รถ
แล้ว เบิ่งเราประจำ
ลงไป
เบิ่งเราประจำได้
ไม่จำ เออนี่ โอ้นี่จ่าสบายเอาใส่น้ำใส่
การใจบอกกันใจบอกอย่ากดจะติด
เอ้ยหันใจบวงเลยไม่ได้ถึงดังนะ
ไม่หันใจบอก
มันดำเลยเอานี่ เออ
ใครบอก
โอ้สบายฮะ เออ โอ้ แช่น้ำแข็งได้เป็นยอดมวยดิแช่น้ำแข็งได้ ยอดมวยแช่น้ำแข็งได้ คิดเด้อ โอ้แน่นอนดี
พี่โมล้างตัวกัน ไปดึงไปยังไง
อาจารย์บอกสบายมากครับ
มันเศร้าหญิงแล้วเนาะพ่อไม่สบาย
สบายเพื่อกินเลยของมันแข็ง
ตู้เย็น
เว้ย
อันเมื่อกี้มันเย็นกว่านี้อีกแล้วยังเลยต้องแข็งกว่าอะไร
ไม่เย็น
ไปแน่นอนป่ะ สบายเลย
พอแล้วไป
ใส่หัวพ่องเลยยังนี่
เด้เด้เอาขันเด้
พ่องเนี่ยหนึ่งนาทีเลย
ขันในห้องน้ำ
เออขันก่อนพ่อเลยพ่อขันก่อน
เออหนึ่งนาที เออลูกใส่หัวเตะเอาลูกใส่หัวมัน สมองมันไหลเลียนอยู่
จะบอก
มันใจบอกดี
ว่ามันขันยามันแข็งที่งูมันแตกเลย
เออใส่เทมันลาดนี่
เดี๋ยวไปตัดเลย
ได้เลย
ยังยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่ เทหัวมันไปที่นาลาดาเลยที่นาไปเออเออ
เอาหัวเข้าไปดิ
เออ
อ้าเย็นมึงด้วย
นี่มากเลยนะครับเคน้ำแข็งครับ อ่าทนต่อไปครับผลต่อไปซูโม่ครับโอ้โห มาครับมาแล้วครับนี่คือซูโม่ครับโอ้โห
ลงที่ปุ่ม
ลุงน้ำแข็งมาเองนะครับบ่มีเย็นนะตอนนี้ครับเจ้าของลุงแข็งมาเอง โอ้ โอ้ลงไปเลยบุ้ม ลงไปได้ไปโอ้ล้นล้น ล้น ไม่ได้วัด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 ลูกน้ำแข็งนะเจ้าของน้ำแข็งไงที่ล่างเลยเนี่ย เทใส่หัวเทใส่หัวหน่อย
แล้วก็ ทำนี่ที่
โอ้ หมูนะหมูขาหมูเนี่ยเสียน้ำแข็ง ถอนขนหน่อย
ตลาดกินตัง ไอ้วะ
เออทุกคนโลกเห็นว่าน้ำแข็งหมดเลย ได้ชัวได้ชัวก็แข็งได้ชัว เจ้าของรถจะนี้ลูกเจ้าของรถน้ำแข็งนะครับเจ้าของรถน้ำแข็งว่าสบายครับเพราะว่าอยู่กับน้ำแข็งทุกมือครับ หำบ่มีแห่งหำหดแล้วก็ โอ้โอ้ดีใจมากครับดีใจแช่น้ำแข็งอุดรครับเคยแช่น้ำแข็งจากสกลนครนี่แช่น้ำแข็งอุดรนะครับวันนี้โอ้โหดีใจมากครับผมว่า เลยสบายมาท่านนี่ ผมว่าสบาย สบายมากครับแบมือแบมือ
พอแล้ว
โอ้ยจับไปจับไปจับไป
จับไปอยู่เลยทำไม
เออมันเสียงหมูตกมัน โอ้ ตายแล้ว เอาตาน้ำใส่ตาน้ำใส่ไอ้ไอ้บอกว่ามันไม่เย็นเลย
พอแล้ว
ครับเลย เออ โอ้รับสบายเลยวะ แน่นอนนะเออ
ป้า
โอ้
โอ้ยน้ำหมดเลยโอ้ยโอ้ยน้ำบก
น้ำบกน้ำบกขอน้ำกันผมก็เย็นแล้ว
โอ้ เออ
โอ้
น้ำบก